เอ้าวันนี้วันเกิดแม่เนี่ย
เออ
โอ้ปกติใครต้องให้พรใคร แม่ให้
แม่ให้พรลูก
แม่ให้พรลูก
เออ
แต่เวลาขอพรแล้ววันเกิดแม่แม่จะอยากได้อะไร
อยากพาอยากไปไหว้พระว่ะ
อยากไหว้พระ
เออ
แล้วนี่กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
แม่ไปวัด
จะหกโมงแล้ว
วัดตะก้อหัวถนน
โอ้นี่จะหกโมงแล้วไม่มีพระหรอกตอนนี้
วัดไปวัดมันช่วงเข้าพรรษาพระคนอยู่วัดอยู่
โอ้แม่
ผู้ใดมี พระไปไหว้พระพระ
พ่อแม่พระอันนี้ฤาษี เดี๋ยวท่านท่าน ท่านครับ เฮ้ยฤาษีต้องไหว้ไหมแม่
ไหว้ไหว้ไหว้เพิ่นก็เป็นพระคือกัน
ไหว้
วันเกิดโยมแม่
ครับ ที่ไหน
ค่ะโยมแม่
อยาก
อยากขอพรค่ะอยากขอพรค่ะ
โอ้
ขอพรให้
ขอให้อายุวันหน่วย
ค่ะ
ลูกสวยพระรวย
ค่ะค่ะ
หมายถึงว่าผมเด้อผมรวยผู้เดียว
บ่ให้แม่โยมแม่ด้วยนะ
ขอให้แม่สิครับขอให้
ผมนะครับให้แม่ด้วยนะ
เอ่อ
แม่มาหน้านำมาเฮ็ดงานให้ลูก
อันนั้นนะโมสามจบก่อนครับ
ค่ะ
นะโม
อะระหังสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ๋อผมอ๋อ
วางวางวาง
ดูแต่ว่างก่อนเนาะผมยานมัน ผมพิเศษผมเสียครับ
ใช่ครับผู้พิเศษ
เขาในนางจนลูกแล้วไหวก็
โอ้ยยังยังครับผม
มัน
บาป มันบาป
คือบ่าวครับ
ผมเนี่ยยี่บาป
เอ้าไปฤาษีสี่บาท
ห้ามห้ามไว้ฤาษี
โอ้
ไว้ฤาษีบ่ได้
บ่ให้ไหวยืนตรง
แม่นี่ยืนตรง
ครับ
ครับผม
โอ้คนต้องชาติ
ขออนโมสามจบเด้อ
ค่ะ
เอา
นะโมตัสสะ
นะโมครับผม
ต้องไหว้
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะคนขี้ลูก
โอ้สมพุทธัสสะ
เออบ่ เอาอีกรอบนึงนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะคณะแม่คณะ
พุทธัง
พุทธัง
เอาตังใส่ตู้
เอาตังใส่ตู้
ธัมมัง
ธัมมัง
เอาตังใส่ตู้
เอาตังใส่ตู้
สังฆัง
สังฆัง
เอาตังใส่ตู้
เอาตังใส่ตู้
เจ้าอาวาสไม่อยู่
เจ้าว่าบ่อยู่
งัดตู้เอาตัง
เอา ที่ไหนวะเนี่ยเอ้ย
ให้เราไปโหลด
ให้อยู่
แต่ว่าเจ้าวาดมาอยู่ได้เจ้าวาดนี่ได้เลยเนี่ย
สร้างเพิ่นแล้วก็เพิ่นเอาไปเขาท่านเรียน
เอาสิ
เขาท่านดูแลแล้วแต่เพิ่นเฮ็ดหยังซอยเพิ่นได้ยี่สิบบาทก็พอ
โอ้ยบ่อาตมาบ่รับปัจจัยครับ
โอ้เอาไปใส่ตู้
พอดีวันเกิด
รับแต่นไหว้สีเหลืองๆครับผม
ไป
ว่า
ไปแวะเฮ้ยไปซื้อให้เพื่อนได้ปะ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อให้เด้อแต่ว่าผมมีข้อแลกเปลี่ยนแหน่จังหน่อย
ครับผม
วันเกิดแม่ผมเนี่ยอยาก
ได้
เพิ่นอยากไอ้ได้ฟังฟังเพลงแบบแหน่จังหน่อยนะร้อง
เออฟังเพลง
ร้องเพลงมอบให้แม่ได้บ่
ได้ครับ
แต่ว่ามันสิมีนักร้องอยู่บ่แถวนี้พอพาผมไปหาวงหยังได้บ่
เดี๋ยวผมเคยสวดเทศมาก่อนครับ
เฮ้ยพอดีเลยเคยสวดเทศมา
อ๋อ
ร้องแหล่ร้องหยังบ่ได้
โอแลก็เป็น
เอ้า
โอแล
พอดีเลยเนี่ย
ครับ
ให้สู้ขวัญในวันเกิดแม่ผมเนี่ยจังหน่อยได้บ่ครับท่านฤาษี
ได้ครับผม สู้ขวัญไปแล้วเหลือแต่ซ่องปัจจัยครับผม
เอาใส่ก็ได้ใส่ยี่สิบบาทพอเด้
เอาไป แม่แม่ไม่ใช่เพื่อนครับ
โอ้ผมมารับปัจจัยเอาเป็นไหว้สิเหรียญกับพ่อแล้วครับผม
ยี่สิบบาทก็พอเด้ เออเอา
เอาท่านร้องให้ก่อนได้บ่ก็จังเดี๋ยวให้
ได้ครับผมแล้วร้องจังสี่มัน เสียงบ่ดีครับ
เออต้องจังใดก่อนครับ
ให้เพิ่นจักยี่สิบบาทสรุป
ต้อง ต้องมีไม่มีหยังบ่
เออให้เพิ่นยี่สิบบาทพอ
อ๋อเดี๋ยวผมมีไม้อยู่ร้านอยู่แล้วครับ
โอ
นี่ร้านผมมีทุกอย่างเลย
้ได้เดี๋ยว
เอาใส่นี่เอาใส่ยี่สิบบาท
อาตมาเลยโอ้ยว่า
ไอ้ยังเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง
รับปัจจัยบ่เนี่ย
อันนี้เอาใส่จักยี่สิบบาทซะเด้อ
อัน โอ้อันนี้เป็นประหลัดขิก
เออเอออันนี้ทำยี่สิบบาทเด้อ
โอ
มันเขามันคือหน่อยเถอะครับ
้ โมทนาซ้ำของข่อยนี่แหละครับผม้
โอ ยแล้ว
ทำนี่เหรอ
ส่งเสียง
เฮ้ย
เสียงแห่งใจ
ผมว่าเสียงมันเป่าสิเพราะใครคืออะไรเดี๋ยวให้แม่ผมปล่อยเบิ่ง
บ่แม่บ่เป่าดอก แม่บ่เป่าดอก
แม่ปล่อยเบิ่งเบิ่ง
เบาบ่ได้
บ่พอฤาษี
อ๋อของท่านฤาษีบ่ได้ผู้หญิงผู้หญิงไม่ได้ผู้เอาเอาได้บ่
พอฤาษีผู้หญิงก็บ่ได้
ศักดิ์สิทธิ์ครับผมศักดิ์สิทธิ์อ๋อเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวอาตมาจะร้องเพลงให้ฟัง
ให้แม่ผม
ค่ะ
ได้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเตรียม
ค่ะ
เตรียมไอ้
ไม่มีหยัง
ไม่ให้นะ เออมีมีเดี๋ยวจัดให้เลยครับผมเดี๋ยวผม
มีเนาะโอเค
จ้ะ
ขอตัวให้ก่อนเดี๋ยวครับเดี๋ยวเตรียมให้ครับ
ครับผมครับผมอ่า
แต่ก่อนเราเคยร่วมเคียงเก็บดอกไม้ร่วมต้น เอาเราสองคนละไม่สนใจ ให้มาร่วมกัน หัดเราสอง เราสองจึงต้องสุขสันต์ รักกันชอบกันนะไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ที่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้ก็ลาก็ลาน้องจ้าคนดี ก็ลาน้องจ้า น้องจ้าจะได้ปานี้ ขอหอมสักทีละคนดีก่อนพี่จะจากไป อยากน้องไป น้องเอ๋ยจะได้กังวล ที่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร เอาโหสิกรรมเถิดนาละถ้าพี่พังไป บุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้อย่าได้อาเวน ที่บวชเป็นแพ้ เป็นบวชบวชเป็นอะไรนะคุณโยม เป็นพระหรือเป็นแพะคุณโยม พระเนาะอ่ะเป็นพระก็เป็นพระเนาะคุณโยมชาตินี้วันนี้ มนพี่ละไม่ถึงบางโอน ขอลางามงอนละอย่าวอนนะมรักสอนพี่อ่อนใจ ลีลาสักหน่อยไหมคุณโยม อ๋อ เต้นเหมือนนักมวยเลยคุณโยม ที่บวชเป็นแพ้ จะมาเป็นกบาดโปรดเอา หากนงเยา ใส่เหล้าแล้วพี่จะเอาไว้ทอน ชาตินี้วันนี้ มวลพี่ละไม่ถึงบางโอน พอลางามงอนละไม่อาวรณ์รักสอนพี่อ่อนใจ
โอ้ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อบ่ฤาษีเอ้ยแม่สิไปหน้าก่อนบัดที่นี่ แม่สิไปหน้าก่อน
โอ้จบแล้วสิครับ กำลังจะกลับหน้าดิแม่ ก็ขอให้แม่เดินทางปลอดภัยให้โชคอำนวยให้ร่ำรวยมั่งมี ตอนนี้ครับผม มั่งมีสีสุขขอให้อายุวันโนสุขังพลังอายุวันโนเออก็ถูกแล้วเนาะถูกแล้วครับผมมาเป็นอาเมนสาธุ <laughs> แม่ว่าอาเมนแม่ที่ไปแล้วยังไหนอีกเพลงนะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่
ไปเบิ่งคนงานอยู่หน้าก่อน
โอ้
งานถ่ายอยู่หน้าอยู่
แม่
หน้าไม่ลูก
โอ้เดี๋ยวมาใหม่นะ เจริญพรญาติโยม อมยิ้มนะใส่หมวกก็ยังอมยิ้ม ไปแล้วเหรอ ฝากใจโซโซ มาวัดตะโก ฝากหลวงพ่อรวย อืมการเงินมันติด ชีวิตมันห่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดความจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแต่นอ ขอวอนหลวงพ่อช่วยที อืม อืมอืม อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ อร่อยไหมครับ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามมหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็น ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจมออด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสมเด็จพันล้านที่คอมือขวา ปัดเป่าความจนวันพ่อช่วย อ้าว เอ้ อ้าว อ๋อ โอ้อาตมาเสียใจมากเลยคุณโยม สงสัยโดนสกัดดาวรุ่งแล้วคุณโยมอินเทอร์เน็ตหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะคุณโยมนะ เออนะเสียใจมากเลยนะอุตส่าห์ ร้านหมูกระทะฝั่งนู้นเนาะคุณแม่เนาะ มีสักสองกิโลอาตมาขอเก็บเอาไว้ฉันที่กุฏิโยม <laughs> ว่าใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ลูกฝันวอนพ่อให้ช่วย เจ็บที่เคยทำบาปที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง สมลกเต สมลกโตย สมลกเต สมลกโตย พุทธังเอาตังใส่ตู้ สังฆังเอาตังใส่ตู้ เจ้าอาวาสไม่อยู่ งัดตู้เอาตัง ขับรถเดินทางปลอดภัยนะคุณโยมนะ มันเห็นหรือสีไหมเนี่ย สีมันกลมเกลือนเหมือนกับหญ้าเลยเนาะ ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสมเด็จพันล้านที่คอมือขวา ปัดเป่า ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนาให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโก แต่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง ขอบคุณไม่รักแฟนเพลงทุกท่านนะ ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ วันนี้อาตมาก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากจะเอ่ยคำว่า ขอหมูกระทะสักฟรีสักโลได้ไหมครับคุณโยมครับ คุณโยมครับ คุณโยมครับ คุณแม่คนสวยครับ คุณพี่คนสวยครับ คุณ <laughs> เหมือนเขาไม่ได้ยินเราเนาะ เหมือนเขาไม่ได้ยินเราแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็จะหน้ามึนอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ สวัสดีคนสวยด้วยขาวจั๊วะเลย นะครับ อืมอยากจะสึกไปหาเธอเหลือเกิน เนาะ วันนี้ก็ นะครับเรื่องงามยามดีนะครับเป็นวันเกิดของคุณแม่ของคุณแม่เสียโอมนะครับ ก็มอบสองอันเพลงนี้ให้นะเป็นพิเศษเป็นเอ่อ อี พี พิเศษแล้วกันเนาะก็สำหรับเอ่อช่องใหม่นะสายชิวบิดปลดปอกเออเดี๋ยวสายชิวจัดให้ทุกคำขอใช่ไหมจะจัดให้ตามคำขอผมก็ยังจำชื่อช่องไม่ได้เลยนะฮะก็ยังไงก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับคอมเมนต์มานะคอมเมนต์มาได้ว่าอยากให้ผมทำอะไรบ้าๆแบบไหนหรือว่าจะอยากให้ร้องเพลงแนวไหนอะไรก็ จัดมาเดี๋ยวผมจะจัดให้ตามคำขอเลยแล้วกันนะครับตามชื่อช่องเลยสายชิวจัดให้ตามคำขอนะครับอ่าวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับคนดูนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะสายชิวจัดให้ตามคำขอฝากเนื้อฝากตัวนะฮะกับ นิ้งหน่องนะครับกับน้องนิ้งหน่องเรียกผมว่านิ้งหน่องก็ได้เนาะเพราะหน้าตาผมน่ารักมากนะครับผมโอเคนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับอ่ะ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยอย่าลืมคอมเมนต์มานะฮะคอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะครับอยากให้ผมทำอะไรเดี๋ยวผมจะจัดให้ตามคำขอวันนี้ผมก็อนุญาตลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ไอ้ ไอ้แล้วผมผมไปไหน มี Happy Birthday ด้วยเหรอ ฝากถึงคุณแม่ด้วยนะครับ Birthday to you.